ครับอยากให้เมืองไทยพูดถึงวันฉลองหน่อยครับ พี่หลองเป็นไงบ้างที่ค่าย
ก็เฮฮาครับแกก็ entertain ทำให้คนยิ้มคนหัวเราะได้ตลอดครับผม
ชอบตลกนะ พ่อเคยดูพี่วันฉลองไหมครับยังไงพ่อพ่อพ่อขำไหม
คือคือ ก็ขำ
ตลกนะ
ตัวตัวตลกตัวตลก
ตลกครับแกชอบตลก
เมืองไทยสนิทกับพี่หลองขนาดไหน
อ๋อสนิทมากครับก็ ก็สนิทอยู่ครับตลอดนึงคุยทุกเรื่องครับผีม
ม พี่เห็นคลิปหนึ่งที่เมืองไทยเนี่ยบอกพี่หลองเลิกเล่นพนันได้แล้ว นี่ยังไงอ่ะมัน
แกก็ชอบมาปรึกษาครับว่าแกเสียพนันเนี่ยอะไรเงี้ย
ขนาดเลยเหรอ เหรอ เหรอ
ครับผมก็บอก
ปรึกษาเลย
ไม่รู้จะบอกมันก็ ก็บอกเราก็บอกไม่ได้ครับพี่แกก็โตแล้วเนาะ
อ่าเหรอ พี่เขาโตแล้วนะเขาเดี๋ยวเขาก็
ครับผม ไหนจะว่าอันนี้
ก็เป็นเป็นเรื่องส่วนตัวของพี่เขา
ครับผมเรื่องส่วนตัว
อืม
ได้แต่เตือนเนี่ยนะครับ
อืม เป็นห่วงพี่เขาไหม
เป็นห่วงอยู่ครับผม
พี่หลองอายุก็สามสองสามสามแล้ว
ครับผม
ถือว่าเป็นนักชกตัวอย่างให้กับรุ่นน้องในค่ายไหม
ครับผมก็เป็นตัวอย่างครับผม
เวลาซ้อมซ้อมเป็นไง
ก็ซ้อมเวลาซ้อมก็ซ้อมเวลาเล่นก็เล่นครับผมก็มีแกก็
อืม
ทำของแกเต็มที่ครับ
อะไรครับ โอ้มีแต่เอ่อมีแต่คนบอกว่าเมืองไทยอย่าเพิ่งเลิกนะนะครับกลับมาต่อยก่อน เนี่ยประมาณโอ้โหเกือบประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยากให้เมืองไทยต่อยต่อ
ครับผม
นะครับอีก อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อยากให้พักร่างกายก่อนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อยากให้เลิก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเมืองไทย
ครับผม
อันนี้พี่ประเมินให้
ครับ
แบบคาดคะเนเอา
ครับ
เรามีความรู้สึกยังไงที่แฟนคลับเขาอยากให้เรากลับไปต่อยมากขนาดนี้
ก็พูดพูดอยู่ทุกวันครับพูดกับแฟนอยู่ทุกวัน
ว่า
ว่าอยากกลับไปชกครับผม
เออแล้วแฟนเขาว่ายังไงบ้างเขาอยากให้เราเลิกไหมเนี่ยเห็นฟันหักมาเห็นเจ็บเห็นปวดหัวเขารู้สึกไง
ก็ตาม ก็เขาเขาก็ เขาดึงดึงยื้อไว้อยู่สักนิดครับผม
ยื้อหมายถึงว่า
ก็พยายามพูดแบบ ก็ไม่ค่อยอยากให้ไปเท่าไหร่ครับ
เขาอยากให้เลิกเหรอ
ก็ไม่ไม่เชิงว่าอยากให้เลิกครับว่าตามใจเราครับแต่ว่าเขาก็
อ่าอ่า
ผมมองดูอารมณ์ดูใจแล้วคิดว่าไม่ค่อยก็อยากอยู่กับครอบครัวมากกว่าครับ
ครับ อืม
ครับแต่แต่แต่สำหรับการตัดสินใจมัน
ใช่ ก็อยู่ที่เรา
ห้ามผมไม่ได้แล้วครับไม่มีใครห้ามได้ครับ
อืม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  แต่จริงๆเขาคงไม่อยากให้แฟนเขาไปเจ็บตัวนะมันก็เป็นธรรมดา
ครับผมครับตามธรรมดาครับผม
อืมก็เห็นเจ็บหนักมาก็ต้องสงสารธรรมดาแหละ
ครับผมครับ
แต่ ชีวิตนักสู้นะนักมวยนะ
ครับผม
เราเดินทางนี้ละ
ครับ
พ่อ เวลาเห็นลูกเนี่ยเจ็บหนักมาฟันหักมาเงี้ยพ่อรู้สึกไง
เพราะไม่ไม่ไม่เป็นไร
อ่า
ก็สบายๆเพราะว่าคนทำมวยมันก็รู้
ครับ
เข้าใจ
ครับก็เราเดินทางนี้แล้วนะพ่อเป็นนักมวยนะครับเจ็บขนาดไหนก็ต้องสู้
ครับครับ ต้องสู้
ครับผม
อืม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 
เวลาผมสู้นี่มันแลกไปเลย <laughs> ชีวิตไม่กลัวแล้ว
ใช่ใช่
ถ้าถ้าถ้าไม่นอนกับพื้นจริงๆมันลุกไม่ได้จริงๆเนี่ยครับ
คือ เออ เออถ้าไม่หลับจริงๆอ่ะ
ครับผม
เออไม่มีทางหยุดเมืองไทยได้
นอกจากเขาจับยุติอย่างนี้ครับ
ครับ
ก็
หลังๆมาเนี่ยครับ
มันมีหลังๆอ่ะ ก่อนๆมาไม่ไม่เคย
เมื่อก่อนครับ
รู้สึกจะจุดเริ่มต้นเริ่มจากกุหลาบดำไฟที่สมัคร
เออ ครับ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 
ครับผมครับผม
ใช่ไหมที่ไปแบกเขาแปดปอนด์เคสเนี้ยเออ
นั่นนั่นนั่น
เออ
ยังไง
ไฟนั้นยังไงแปดปอนด์มันแปดปอนด์เลยเหรอแปดปอนด์ยังไงอะ
ก็ไม่พูดดีกว่า
เหรอ
<laughs> มันมันจะเป็นปัญหาเขา
อ๋อมันผ่านมาแล้วก็
ครับ ครับมันผ่านไปแล้วครับ
จะว่ากันไป
ตั้งแต่นั่นแหละทีนี้ก็
แต่ก็สู้ได้สุดมาก
ครับผมก็สู้เต็มที่ครับผม
อืมเห็นบอกว่าเคยลดน้ำหนักจนร้องไห้
ก็สมัยเด็กๆก็เป็นมาตั้งแต่เด็กอะครับผม
ไฟไหนฮะ คือร้องตลอดเหรอ
เคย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 เสียตังค์นะ
ก็เวทนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยขึ้นให้ผมอะ
เคยเสียตังค์นะ
เสียเงินค่าน้ำหนัก
อืมใช่
ครับผม
จ่ายค่าน้ำหนักให้เขาเท่าไหร่ครับ
นั่นแหละ
มันทำไม่ได้จริง
มันเท่าหมื่นหนึ่งที่หนึ่งแล้วก็ห้าพันที่หนึ่ง
ปอนด์หนึ่ง ปอนด์สองปอนด์เหรอ
ๆมันก็ต้องเสียให้เขาครับเพราะว่า
ปอนด์หนึ่งเท่าไหร่
ตอนอายุเท่าไหร่นะ
เรามันทำไม่ได้
ตอนอายุเท่าไหร่
ตอนตอนตอนอยู่ก็บุญเยี่ยมแหละ
มันเด็กครับ
อ๋อโห
ก็ยังไม่โต
ครับ
ยังไม่โต
ยังไม่โตอยู่เลย
ครับก็
เพราะว่ามาโตกับ P.K.
ครับ
ครับครับ
อืม
ลดเยอะสมัยก่อน กว่าจะ
ร้องประจำ
เยอะ
กว่าจะได้ขึ้นกว่าจะได้ขึ้นเวทไปนี่ก็
ไม่มีเหือเลยเข้าไปอบกันแล้วไม่มีเหือเลยไม่มีเหือเลย
มันยังไงมันมัน กี่ปอนด์อ่ะรถน่าจะช่างอ่ะ
ตอนนั้นมันกี่ปอนด์มัน
ก็ เยอะจนทำไม่ได้ครับผม
ฝนตกด้วยเหรอ
ก็ไม่ใช่ฝนตกอะครับเพราะมันมีหลายไฟก็ฝนตกก็มีก็
คืออะไร
ส่วนมากมันถ้ามันฝนตกนี่ถึง
เราไปแอบไปกินน้ำหรือเปล่า
มามา
อืม
แอบไปกินข้าวหรือเปล่า
มีแต่รถแบบปากนี่ลอกออกเป็นแผ่นเลยนะ
เออ
<laughs> แบบมันแห้งเกินอะ
สุดๆแล้วการลดอ่ะ
ปากผมนี่ลอกออกเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะครับ
อืมคือไม่
ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่ได้จริงๆอะ
คือมันไม่มีน้ำจะออกแล้วจากตัวเราเนี่ย
นั่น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 แหละไม่มีเลยเข้าไป
ครับผมครับ
จะลด
อบก็ไม่มีเลย
บางทีไปวิ่งมันก้าวขาไม่ไปเลยครับเหมือนเหมือนกับ
บางคนถึงโกนหัวเลยนะพ่อ
อ่า
ถึงกระดับต้องโกนหัวเลยไหม
ให้น้ำหนักนะครับ
จริงมีมีแบบนั้นเลย
รู้รู้สึกว่าคนไม่มีแรงมันเป็นงี้มันก้าวขาไม่ไปเลยครับ
เออ
เหมือนเหมือนครับ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ร้องมันเลย
แล้วไฟนั้นทำไงเออ
ก็มันก็ต้องยอมเสียตามบทลงโทษนะครับผมครับผม
อืมแล้ว ยอมให้เขาลงโทษ แล้วก็ยอมเสียตังค์
ก็คุยกันยุติก็คุยกันแบบให้มัน
ครับ
คือ
ลงตัวกันนะ
เราก็ไม่ได้มีเจตนาจะไปเอาเปรียบ
ครับไม่เจตนา
ครับครับ
ผู้ชกอยู่แล้ว
ครับผม
ครับ
คือมันไม่ไหวจริง
ครับไม่ไหวจริง
ครับผม
ๆอืม
ๆไม่มีเหือไม่มีน้ำเลย
อืมอืม
แล้วไฟนั้นแพ้หรือชนะจำได้ไหม
ก็แพ้มั่งอะไรมั่งเนี่ยครับ
ครับ อ่าพี่ชายนะถามว่าไฟไหนเจ็บหนักสุดก็ไฟกับแลมโบ้เพชรปอนะเพชรปตอไฟไหนประทับใจที่สุด
ชกกับธนนชัยครับผมผมคิดผมชอบมากเลยครับครับผม
ที่ราชดำเนินเพราะอะไรครับ
ผมว่าผมร่างกายมันแบบฟิตเปรี๊ยะแล้วมันแบบทำอะไรมันก็ตามใจเราครับผมมันเร่งมันฮึดฮัดฟิตได้ตลอด
มันต่อยได้ดั่งใจ อืมต่อยมันต่อยสนุก ต่อยกับธนนชัยกี่ไฟ
สองน่าสองไฟครับผม
ชนะรวด
ครับผม
อ๋ออ่ะเมืองธนนชัยรอก่อนนะอย่าเพิ่งเลิกนะ เดี๋ยวเจอกันอีกไฟที่สาม เออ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 
แล้วถ้าต่อยช่องเจ็ดนี่น่าจะนั่นนะ <laughs> เป็นคู่ดุเดือดนะ
อืม อ่ะมีคนนึงอยากให้พูดถึงเราเคยเห็นก้องไกลเอ็นนี่มวยไทยรู้จักไหม
เห็นอยู่ครับผม
เป็นไงน้องเขาเป็นไงบ้าง
ก็
เคยเห็นเขาที่ไหนอะ
ก็ดี ก็ดู ในเฟซในอะไรก็
เคยเห็นเขาต่อยไหมออกทีวี
น่าจะ เคยครับมาดูอยู่
เป็นไงบ้าง
ก็ น่ากลัวอยู่ครับรูปร่างก็สูงใหญ่ครับผม
อาวุธหนักไหม
พอใช้ได้อยู่ครับ
อืม
แต่ชกกับเราก็เราก็
อืมอืม
เสียวๆอยู่เพราะว่าเขา
เออ
ใหญ่สูงใหญ่ด้วย
สดด้วยนะ
ครับผม
เออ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  แล้วคิดว่าถ้าเกิดว่ากลับไปต่อยเนี่ย น้ำหนักมันยังยังเหมือนเท่าเดิมอยู่ไหมหรือว่าจะเพิ่ม
ผมคิดว่าถ้าซ้อมก็น่าจะ
เท่าเดิม
ปกติ
มันคงไม่โตไปกว่านี้แล้วนะ
ครับผมครับผม
อายุก็เกิน
ไม่แน่อาจจะซ้อมหนักๆขึ้นมาอีกอาจจะลงกว่าเก่าอีก
ลดอีก ร้อยสามห้าโอเคได้ไหม
ครับอาจจะลงเวทลงไปได้อีก
เออมีไฟท์หนึ่งที่เราเคยชนะ ยอดมวยสามพศ
ครับผม
พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์
ครับ
ชนะยังไงไฟท์นั้น
ก็ เราก็ได้น้ำหนักได้อะไรได้เราได้เวทด้วยครับผมก็
ได้เวท ยังไง
ก็
ศอกเหรอ
ก็สอกครับผม
สะถางเข้าไปเลย
ครับครับผมเราได้เปรียบหลายอย่างครับก็เลยมันก็เลยทำให้ออกมา
อืม อืม อืมอืมอืม
เราก็ดีอยู่
เห็นเขาถามว่าเมืองไทยนี่แพ้ทางมวยซ้ายจริงไหม ก็ไม่เสมอไปนะ
ไม่ก็ ก็ไม่เสมอไปครับ
อืมก็เคยชนะมวยซ้ายก็ก็หลายคนเหมือนกัน
ครับผมครับผม
อืม
องค์ประกอบมันหลายอย่างครับ
อืม ครับครับครับ อ่าอ่าซุปเปอร์แบงค์หน่อยซุปเปอร์แบงค์ยังไงต่อยกับซุปเปอร์แบงค์เป็นไงบ้าง
จุกจิกครับ
ต่อยากเหมือนกันนะ
ลูกเจ้าเล่ห์เยอะ
เหลี่ยมเยอะเหลี่ยมจัด
ครับผม เหลี่ยมเยอะลูกเจ้าเล่ห์เยอะแบบ
อืมแต่ว่าเหลี่ยมบนเวทีนะแบงค์นะแต่ข้างล่างอย่าเหลี่ยมใช่ไหม
ทำอะไรไม่ได้เลย ครับ
แซวเล่นนะฮะไฟไหนค่าตัวเยอะที่สุดเอออ่าในเมืองไทยก่อน
ยังไม่ได้นะว่าไฟไหนน่าจะเป็นไฟที่ข้ามศึกไปราชดำเนินครับ
ประมาณ ต่อยกับ
ไม่แน่ใจครับน่าจะเป็นชกกับสายของ
อ่ะ นาส่ง
นาทรงครับผม
น่าจะต่อยสุวรรณทรงชัยแหละประมาณเท่าไหร่ค่าตัว
ครับ แสนไปปลายเนี่ยครับ
แสนเจ็ดแสนแปด
ครับผม